เวลา 8:58 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ณ วังเทเวศ ทรงบาทพระสงฆ์10 รูป ทรงถวายสังฆทาน และทรงประเคนเครื่องสังฆทาน ถวายพระครูภาวนาวิริยวัฒน์ พระอาจารย์อารยวังโส และพระสงฆ์อีก 9 รูป แล้วทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่อุปสมบทถวายเป็นพระกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ 13 กรกฎาคม 2563 จำนวน 11 รูป เวลา 9:28 นาทีเสด็จไปยังท่าวาสุกรี ทรงรอรับเสด็จ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ในการทรงบำเพ็ญพระกุศล โดยทรงปล่อยโคหนึ่งคู่ ซึ่งกรมปศุสัตว์ถวายเพื่อนำไปมอบแก่นางประภัยแก้วดี เกษตรกรอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี สำหรับใช้ประโยชน์ทางการเกษตร ตามหลักเกณฑ์ของโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริจากนั้นทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนจำนวน 69 ตัว และทรงปล่อยพันธุ์ปลา 9 ชนิด ซึ่งกรมประมงถวาย เช่นปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทองรวม 390,000 ตัว เวลา 10:17 นาทีเสด็จออกณวังเทเวศ ทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 13 กรกฎาคม 2563 รวมถึงแจกันดอกไม้ของพระบรมวงศานุวงศ์ จากนั้นทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทั้งในด้านสังคมสงเคราะห์และการสาธารณสุข โดยทรงรับโครงการต่างๆไว้ในพระอุปถัมภ์เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ HIV ทำให้ทรงได้รับการถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรีของโครงการเอดส์แห่งสหประชาชาติ ด้านการป้องกันการติดเชื้อ HIV ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก จากโครงการเอดส์แห่งสหประชาชาติ หรือ UNAIDS เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2562 เวลา 14:21 นาทีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคล และองค์กรต่างๆเฝ้าถวายพระพร เช่นคณะองคมนตรีและภริยา สภากาชาดไทย มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตร สมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย และโรงเรียนวรราชาธินัดดามาศ อนึ่งที่วังเทเวศมีผู้แทนหน่วยงานตลอดจนประชาชนไปลงนามถวายพระพร พร้อมนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวาย เช่นมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา โรงเรียนราชวินิต กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และเจ้าหน้าที่ข่าวในพระราชสำนัก ในนามผู้แทนสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง